นี่ก็มาเป็นแม่บ้านแม่เรือนอีกสักหน่อยนะคะ ทุกคนนะ นะคะ แม่บ้านอีกสักหน่อยก่อนนะทุกคนครับ ทุกคนคะ จ้ะ เอาหาที่ตั้งโทรศัพท์ก่อนเนาะพี่น้อง เป็นงอกแงกงอกแงกงอกแงก เป็นคือคนนี่บ่ เป็นคือเจ้าของโทรศัพท์นี่พี่น้อง งอกแงกงอกแงกนะคะ ตอนนี้ก็ทำงานไปนะคะ แม่บ้านวนไปนะคะ ทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ ทักทายกันเนาะพี่น้องนะ อุ๊ย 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 พี่น้องเอ้ย นะคะ สวัสดีเป็นทางการนะคะ ทุกคนค่ะ พบพ้อกับสาวเดือนพาเข้าครัวตอนบ่ายนะ บ่าย 2 ตรงนะคะ ทุกคน ตอนนี้นะ งานบ้านของเราก็มีอยู่เรื่อยๆ นะคะ ทุกคนนะ อันนี้ก็เป็นถ้วยชามที่สาวเดือนกินโชว์ของแซ่บอีหลีชาแนลเนาะพี่น้องเนาะ มาเคลียร์กันจักหน่อยนะคะ ทุกคนนะ แม่บ้านสายจวดนะทุกคนนะ นะคะ ขอบคุณมากมาย กดไลค์ กดซับสไครบ์ และกดติดตามให้กำลังใจกับแม่บ้านสายจวดนะคะ ทุกคนนะ ขอบคุณเด้อค่ะเด้อนะคะ ให้กำลังใจสาวเดือนด้วยดีเสมอมานะคะ ฝากช่องน้อยๆ ของสาวเดือนนำแน่เนาะ พี่น้องป้องปายนะคะ ทุกคนค่ะนะ นะจ๊ะ ช่องน้อยหอยสังข์นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ มี FC นะคะ เข้ามาถามสาวเดือนว่าสาวเดือน สาวเดือนอยู่จังหวัดใดนะคะ สาวเดือนอยู่จังหวัดสกลนครนะคะ ทุกคนนะ อำเภอเมืองนะคะ อยู่จังหวัดสกลนครนะทุกคน เป็นสาวญ้อพี่น้องเอ้ย สาวญ้อสกลนครเด้อพี่น้องนะคะ นี่ละเบอสาวญ้อจึงฮ้องไห้ เป็นหยังละอ้ายจึงมาหลอกหลอนนะคะ สาวญ้อผู้ไทย น้องเอ้ย ญ้อก็ญ้อบ่คักปานใดเนาะพี่น้อง เว้าญ้อก็บ่ถึงกับว่าญ้อแฮงหั้นนะพี่น้องนะ นะคะ อยู่อำเภอเมือง จังหวัดสกลนครนะคะ ทุกคนค่ะ ผู้ใดอยู่จังหวัดสกลแน่เนาะพี่น้อง สกลนครบ้านเฮาก็มีของอยู่ของกินหลายอย่างนะพี่น้องนะ โดยเฉพาะตลาดสี่แยกบายพาสนะคะทุกคนนะ สาวเดือนก็ไปบ้านสาวเดือนก็ไปประจำเลยนะ สี่แยกบายพาสก็บ่ได้ห่าง ก็บ่ได้ไกลกันปานใดนะคะ จากภูพานลงมา จากภูพานลงมานะทุกคน ตลาดบายพาสของเราก็ประมาณ 20 โลนี่แหละพี่น้อง 20 โล เพราะว่าถ้าเข้าตัวเมือง ตลาดสกลแท้ๆ กะเพิ่นเว้า 25 กิโลเนาะ ประมาณ โดยประมาณเด้อพี่น้องเด้อ จักเว้าผิดเว้าถูก แต่ว่าสาวเดือนรู้มา 25 กิโลถึงตัวเมือง ตัวในเมืองสกลนครเฮา ตลาดสกลนครเฮา 25 กิโล เพิ่นเว้านะคะ สิประมาณนี้แหละพี่น้องนะคะ นั่งโดยสารประจำทางนะคะ ของอยู่ของกินจังหวัดสกลนครบ่อึดบ่อยากเนาะพี่น้องเนาะ คิดฮอดพี่น้อง สาวเดือนก็คิดฮอด การเข้าตลาดนี่มีทุกอย่างนะคะ ของอยู่ของกินอาหารอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้อง โดยเฉพาะตลาดสี่แยกบายพาสนะคะ ทุกคนนะ โอ้ มีทุกอย่างอีหลีพี่น้องนะคะ สาวเดือนอยู่บ้านสาวเดือนก็ลงไปประจำนะทุกคนนะ ลงไปประจำสี่แยกบายพาส แล้วก็ตัวเมืองสกลนครก็ไป กับข้าวกับน้ำบ้านเฮานี่ โอ้ย หลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะ จ้ะ หลายอย่างเลยนะคะทุกคน อยู่บ้าน บอกบ้านนำแน่ก็ได้พี่น้อง สาวเดือนอยู่บ้านลาดสมบูรณ์ อยู่บ้านลาดกระเชอนะคะ บ้านลาดกระเชอหรือบ้านลาดสมบูรณ์เด้อพี่น้องนะคะ อยู่เทิงภูพาน กายเส้นทาง ทางเดียวกันที่ไปภูพานราชนิเวศน์ขึ้นมาจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ คันแม่นว่าเฮาฮู้ ผู้ฮู้ก็สิร้องอ๋อบัดนึง ร้องอ๋อบัดนึงพี่น้องเนาะ อยู่นั่นแหละพี่น้องป้องปายนะคะ เลยพระตำหนักภูพานราชนิเวศน์ขึ้นมา ถ้าตรงไปอีก ถ้าตรงไปอีกก็เป็นคำเพิ่มเด้อพี่น้องเด้อ เว้าไปเว้ามาพี่น้องก็สิฮู้แล้วบัดนี้เนาะ เพราะว่าแถวนี้แถวสกลเฮาเพิ่นฮู้จักกันดีเนาะ แถวสี่แยกบายพาส แถวภูพานราชนิเวศน์นะทุกคนนะ โอเค พี่น้อง สาวเดือนก็บอกพี่บอกน้องแล้วเนาะ ใครอยู่จังหวัดใดก็คอมเมนต์กันเข้ามาทักทายกันเด้อพี่น้องป้องปายนะคะ FC เพิ่นถามนะคะ มื้อนี้สาวเดือนก็บอกเนาะพี่น้อง ตอนนี้เป็นคนสกลนครเนาะพี่น้อง บัดนี้ตอนนี้นะสาวเดือนอยู่เกาะสมุยนะคะ ทุกคน ตอนนี้นะ เกาะสมุยมาได้แฟนฝรั่งแฟนใหม่เนาะ เกาะสมุยนาวตอนนี้นะคะทุกคน มาเป็นปีกว่าแล้วพี่น้อง สาวเดือนทันได้กลับบ้านกลับช่องอยู่ เอาลูกลงมาเรียนหนังส่งหนังสืออยู่พี้พี่น้องเอ้ยนะคะ ลูกสาวสองคนน้องฟ้ากับน้องนุ้ยนะคะ ทุกคนนะ มาเรียน เพิ่งเพิ่นปิดเทอมเดือนตุลาเนาะ เดือนพฤศจิกา เดือนตุลานี่แหละเพิ่นลงมานะ ปิดเทอมน้อย ลงมาเพิ่นมาอยู่นำแม่แล้วเพิ่นบ่อยากเมือ เพราะว่าอยากโรงเรียนนี่ สาวเดือนก็เลยย้ายเพิ่นลงมาอยู่นำเลยเนาะพี่น้องเนาะ นะคะ ก็เลยยาวมานี่แหละพี่น้องนะคะ ผู้ใดอยู่จังหวัดใดก็เข้ามาพูดคุยคอมเมนต์ถามสาวเดือนคุยกัน พี่น้องเอ้ยนะ นะคะ พูดคุยถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกันได้นะคะ ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามาทักทายมาถามสาวเดือน ทุกคนนะ ขอบคุณเป็นกำลังใจให้กันเด้อนะคะ นี่ละเด้อสาวญ้อที่ร้องเพลง เพลงนี้เพลงผู้ใดเนาะ แต่ยังน้อยสาวเดือนร้องได้เด้เพลงนี้ สาวญ้อภูพาน เป็นหยังละอ้ายจึงมาหลอกหลอน จัดเก็บเมี้ยนถ้วยเมี้ยนชามก่อนจักหน่อยนะคะ ทุกคนค่ะ พริกผงพริกขั่วสาวเดือน เอาใส่กล่องอันนี้ไว้ก่อนพี่น้อง จัดเก็บก่อน ขออนุญาตกินน้ำจักหน่อยก่อนพี่น้องนะ กินน้ำจักหน่อยก่อนพี่น้อง กินน้ำเย็นๆ จักหน่อยก่อน โอ้ สดชื่นพี่น้อง มาบัดนี้ นึ่งข้าวเป่าไฟกันแล้วพี่น้องเอ้ย มาข้าวมาน้ำไว้แต่ดนแล้ว ข้าวบ่ทันนึ่ง เอ้า นึ่งข้าวเป่าไฟเนาะพี่น้องเอ้ยนะคะ ค้างหม้อข้าวจักหน่อยก่อนนะคะ ทุกคนนะ แสงเพิ่นจะเข้าได้พี่น้อง เอ้า โอเค ปรับแสงแล้ว นึ่งข้าวเป่าไฟ หาฝาปิดหม้อพี่น้องเอ้ยนะคะ หาฝาปิดหม้อ ฝาปิดหม้อ เฮาเอาอันนี้กวบก็ได้นะพี่น้อง ฝาปิดหม้อสาวเดือนคือบ่เห็น โอ้ เด้อ สาวเดือนล้างไว้ เห็นแล้วพี่น้อง ล้างไว้ กวบไว้อยู่ในชั้นพี่น้องเอ้ย เอ้า นึ่งข้าวเป่าไฟเรียบร้อยนะคะ คลิปนี้ เอาไฟขนาดปานกลางพี่น้อง สาวเดือนเค็ดจักหน่อย ไฟไหม้หม้อข้าวพี่น้องเอ้ย ไฟไหม้หม้อข้าว หลายรอบแล้วหม้อข้าวก็ได้ ไคแต่ยังนึ่งได้อยู่ ไหม้จนว่าพี่น้อง มัวแต่อันเบิ่งโทรทัศน์หลาย โอ้ นึ่งแก๊สนี่สุกแป๊บเดียวนะพี่น้องนะ ไฟไหม้หม้อหลายรอบแล้ว เอา สวัสดีพี่น้องป้องปายเนี่ยลูก อานุ้ยจ้า นุ้ย สวัสดีค่ะก่อนค่ะ นี่ หนึ่ง สอง สาม ลุกขึ้นค่ะ ลุกขึ้น พี่น้องให้เพิ่นลุกขึ้นก่อน อ่ะ ลุกขึ้นก่อนค่ะ สวยๆ ลุกขึ้น สวัสดีค่ะ เอาเต้น เต้นให้พี่น้องเบิ่ง ตึง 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 อ่ะ ตึง ตึง อ่ะ ตึง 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 เพิ่นมักเต้นพี่น้อง เพิ่นมักเต้น เออ นั่นน่ะ อันน่ะ อันน่ะ เต้นออกกำลังกาย เพิ่นน่ะ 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 <laughs> เก่งมาก เก่งมาก พุ้นน่ะพี่น้องนะคะ เพิ่นเต้น เพิ่นมักเต้นออกกำลังกายพี่น้อง พาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศเนาะ ชมบรรยากาศให้จักหน่อยนะคะทุกคนนะ เฮาค้างหม้อข้าวเป่าไฟแล้วก็ชมบรรยากาศจักหน่อยนะคะทุกคนนะคะ เสียงน้ำไหลสาวเดือนซักผ้าเนาะพี่น้อง ปั่นผ้าไว้พร้อมพี่น้องเอ้ย โอ้ บรรยากาศเฮาก็ฮ้อนพี่น้อง เหมาะกับการซักผ้า สาวเดือนปั่นผ้าก็เหมาะขนาดเลยมื้อนี้นะทุกคนนะ ก่อนมื้อนี้ก็สิมีกิจกรรมโรงเรียน ไปโรงเรียน 4 โมงครึ่งนะคะ พานุ้ยน้อยไปเต้นเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นไปเต้นมื้อนี้ โรงเรียนเพิ่นนั่นจัดกิจกรรมก่อนปิดเรียนพี่น้องนะคะ เอาไปไส พุ้นลงไปเล่นเนาะ ลงไปเล่น ลงไปเล่นไป เอาไปหยังน่ะ แม่จะตากผ้า เอาไปทำไมเรา เอาไม้แขวนผ้าสาวเดือนไปแล้วบัดนี้ นุ้ยน้อยไปหยอกกันกับพ่อแล้วบัด เสียงไก่ก็ขันอยู่เบิดมื้อพี่น้อง เสียงนกก็ฮ้องนะ ธรรมชาติแฮง มีนก มีหนู มีกระแตเด้อพี่น้องนะ สาวเดือนเห็นอยู่ เห็นกระแตน้อยนะคะทุกคนค่ะ นี่บรรยากาศโดยรอบ อากาศเย็นดีพี่น้อง ร่มรื่นนะคะ สาวเดือนก็อยู่ได้ย้อนต้นไม้นี่แหละพี่น้อง ย้อนต้นไม้ คนค่ะนะ ต้นไม้เขียว ธรรมชาติบำบัดนะคะทุกคนนะ พาพี่พาน้องออกมาชมบรรยากาศก่อนจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ นะคะ พุ้นน่ะเสียงไก่ขันพี่น้อง เสียงไก่ขัน เอา บัดนี้สาวเดือนได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนนะคะทุกคนค่ะ พบพ้อกับสาวเดือนในคลิปถัดไปนะคะทุกคนค่ะนะ ขอบคุณมากมายที่เข้ารับชมคลิปนะคะทุกคนค่ะนะ นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ